สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ เอ้ย เข้าโค้งไปเลย <laughs> วันนี้มาปั่นนาหน่อยนะครับท่านผู้ชม ไม่ปั่นนาสิปั่นไร่ข้าวโพดนะครับ2 ไร่มากับพ่อตานะครับ หว่านปุ๋ยแล้ว
ปุ๋ย
<laughs>
ขึ้น
อันนั้น
เครื่องหยอดท่อเขามันที่ รองพื้นมันเสีย
อ๋อ เดี๋ยว
ปั่นไว้ก่อน
จะซื้อให้แกอีกสักอันเอาไว้เพื่อเวลาหยอดร่องเดียว
เขาก็จะได้หยอดร่องนั่นเนาะ
อันนี้ ครับโอ้นี่มาปั่นไว้แล้ว
ปั่นไว้แล้วมันฝนมันตกครับ ว่าจะหยอดมันหยอดไม่ทัน
เออ
ฝนตก
โหดีเลยแต่มันจะได้งอกให้เนาะ
เออมันจะได้ขึ้นไอ้ที่ลูกมันจะได้ขึ้น
ครับ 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 เดี๋ยวรอพ่อตามา
มันขึ้นแต่หัวงานเนี่ย
ครับ
ลูกมันหล่นเขามาเก็บไปตั้ง5 กระสอบ
เหรอ
เนี่ยขนาดเขาโพดตั้งแล้วมันยังเกี่ยวอยู่
น้ำปั่นรอพ่อตานะครับ มากะโรตารี่ตาเพชรนะครับ วันนี้ปั่นแห้งเนาะ DP 185เดี๋ยวรอพ่อตาก่อน <laughs> ปั่นรอพ่อตา <laughs> ให้พ่อตามาปั่น
ปั่นก็ได้นะเนี่ย
ทางไหน
ให้เขาทำร่องไปฝังไว้นู่น
ปั่นขวางไปนู่นอ๋อได้ครับ
เออ ให้เขาหยอดร่องฝัง
ครับ เอาโลสี่ดีกว่า ไปกันเลยถอดใบดันละ ปกติแล้วผมจะไม่ค่อยถอดนะ ขี้เกียจถอดไม่ใช่อะไรหรอกแต่ว่าอันนี้มันผมดูแล้วมัน น่าจะปีนถนนน่ะ นี่นะครับก็เลย ถอดดีกว่ามันมีแต่ถนนนะครับ ปั่นที่540ปั่นง่ายนะเพราะว่าเขามาปั่นไว้แล้วนะครับ ผมชอบไปตรงที่ว่าเขาทำลบรอยสกีมานะครับท่านผู้ชม โอ้เบาเครื่องดีจังเลยอ่ะ จะปั่นให้2รอบนะครับ โอ้สบายเลย จะเสร็จแล้วนะครับ พ่อตาก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูพ่อตาหยอดกันดีกว่า ซิ่งมาก ท่านผู้ชม ผมลืมบอก <laughs> ปั่นจนเสร็จแล้วนะแต่ว่าผมลืมใส่ขับซีนะครับ นี่นะ โอ้ตกใจเลยอ่ะ ตกใจทีแรก มันเบาเครื่องนะครับท่านผู้ชม เบามากยังว่าอยู่โอ้โห ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์นะครับเกี่ยวกับระบบ เดือยหมูอะไรเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ผมก็ไม่ได้ถามศูนย์เขานะว่าเวลาทำงานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ ขับสี่มันเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าส่วนมากผมก็จะใส่สี่ตลอดเนาะเพราะว่าผมไม่รู้เลยอะว่า เป็นยังไงอะ เพราะว่าผมลืมน่ะแล้วมาขับดูอะผมว่ามันโอเคเลยนะมันเบาเครื่องแล้วก็ ตอนเลี้ยวอะไรมันก็ ไม่ได้ฝืนไม่ได้อะไรนะท่านผู้ชม ก็ไปได้ปกตินะครับ โอ้ให้ตายเถอะ เดือยหมูพังละมั้งเนี่ย แต่ว่าวิ่งหลังถนนน่ะถ้าลืมขับใส่สีเนี่ยอันนี้หนักเครื่องแน่นอนเนาะ แต่ว่านี่ทำงานลืมใส่สี อย่างอันนี้ก็มีด้วย อันนี้ผมวิ่งโล4นะครับ เต่า4เดี๋ยวไปดูพ่อตาหน่อย แม่ <laughs> ปั่นตั้งนานปั่นจนเสร็จเพิ่งรู้ว่าลืมใส่ขับสี่ โอ้ดินฟูดีนะครับ สุดยอดมากโรตารี่ตาเพชร แม่ปั่นเบายังกะขับรถเปล่านะครับ โอ้ พอใส่ถุงเท้าแล้วสงสัยเดินยาก ดินมันฟูนะครับอย่างนี้ รถ KRT ไปไม่รอดนะครับ เดี๋ยวจะซื้อเครื่องหยอดให้ใหม่ ได้ไหมพ่อ
ก็
ฮะ
ก็ดีแล้วบ้านโอ้โหต้องลงเดียวตรงไหนก็พอแล้ว
ฮะ ครับ อันนี้ก็หยอดดีนะท่านผู้ชม แต่ว่าของบ่อไทยเอาไปทำร่องคู่หมดนะครับ เลยอันนี้ไม่ได้เก็บไว้เลย เพราะบางคนเขาก็ชอบ ร่องเดียวนะครับ อันนี้ โอ้หลายปีนะครับเครื่องนี้นะจนกระเพาะปุ๋ยพังหมดนะครับ ปุ๋ยมันกัด ยันมา120พอตาชอบมากนะครับตัวนี้ โอ้ยังไม่ได้เปลี่ยนแท่นเครื่องเลยนะเนี่ยเครื่องนี้ อันนี้เปลี่ยนแต่ลูกเตะซิ่งอันนี้ของลุงชิปนะครับ เหลือแท่นเครื่องเดี๋ยวต้องรีบเปลี่ยนนะเดี๋ยว จะมีมาอีกแท่นเครื่องคนที่ สนใจก็ทักหาพี่สันได้นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวพัง มันกัดคางนะครับ แต่ตามจริงมันก็ใช้ได้นั่นแหละ อาศัยว่าเน้นความรอนะครับ สำหรับท่านใดสนใจยางปืนใหญ่คู่ก็ พี่สันก็มีนะครับทักหาได้เลยนะ ราคาไม่แพงนะครับ คู่ละประมาณ 4,000 เมื่อกี้นี่แค่ 3,500 นะครับ เดี๋ยวนี้มันขึ้นมาแล้วอะ ว่าข้าวของตอนนี้ขึ้นทุกอย่างนะครับ น้ำมันนี่ขึ้นโอ้โหขึ้นรายวันเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกี่ยวกับ อะไรอะของกินของใช้ มีอย่างเดียวไม่ขึ้น ค่าแรงกับข้าวนะครับถ้าเกิดว่าข้าวราคาขึ้นแล้วพวกเราแย่แน่เลยนะ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินแน่นะครับ แหมประชดหรือเปล่าเนี่ยพี่สัน โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็ ฝากผลงานโรตารี่ตะเพชร แล้วก็ท่อช่างมวลไว้ด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ